สวัสดีครับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ แล้วก็พี่ๆที่เลี้ยงปลาคาร์ฟแล้วก็ น้องๆทุกคนนะครับ วันนี้มือใหม่ ในการเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ วันนี้จะมา รีวิวนะครับ ยาที่ใช้กักโรคนะครับปลาคาร์ฟนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ เขาเรียกว่า มาลาไคต์นะครับ สีเขียวๆนะครับ ต่อมานะครับดีเมลินนะครับ ดีเมลินหนึ่งร้อยนะครับ ถัดไปจะเป็นฟอร์มาลีนนะครับ ฟอร์มาลีนนะครับ จากนั้นจะเป็นด่างทับทิมนะครับ กระปุกสีม่วงนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นชุดกูต้านะครับ กูต้าขวดแบนนะครับ ขวดแรกนะครับจะเป็นกูต้า ฆ่าแบคทีเรียนะครับ และอันสุดท้ายนะครับจะเป็น กูต้าครับฆ่าปรสิตนะครับ แล้วก็พยาธินะครับ นี่จะเป็นชุดกักโรคนะครับ ถ้าหากเราเลือก หากเราเลือกใช้นะครับ ฟอร์มาลินก็จะใช้กับ มาลาไคต์นะครับ สีเขียวๆนะครับ แล้วก็ฆ่าปรสิตก็จะใช้ดิมิลีนนะครับ ต่อมาด่างทับทิมนะครับ จะเป็นการแช่ปลา ในระยะสั้นนะครับ ก่อนที่จะลงปลาในบ่อนะครับ ฆ่าเชื้อนะครับ ส่วนกูต้านะครับสองอันสุดท้ายก็ตามนั่นเลยครับหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ ใช้เลยครับฆ่าปรสิตกับฆ่า แบคทีเรียนะครับ นี่คือชุดกักโรคนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ